ถวายมะอะโอนะนะโอ อวัตถุ
มันก็ดีอยู่ค่ะ มันก็ได้ยิน อยู่ แต่ก่อนเขาทำอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ได้ยินแบบหูข้างเนี่ยไม่ได้ยินแต่เดี๋ยวนี้ พ่อตบมือก็ได้ยินอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่หรอก จ้ะแต่ได้ยินอยู่ นั่นอยู่หรอกค่ะมันก็ยิ่ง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 อยู่ในนี่แหละ มันก็ยังอย่างว่าเนาะยังไม่หาย ก็มันเป็นมานานแล้ว
เห็นว่าเมื่อกี้มีเสียงปึ๊ดปึ๊ดอะไร
จ้ามันดังปืดปืดออก นั่นแหละ อ่ะนี่ก็ดังอีกแล้วนะ ดังยิ่งอีกแล้ว มัน
ข้างเดียวเนี่ยนะ
จ้ะข้างเดียว พอดีไปหาหมอนะที่โรงพยาบาลบอกว่า เขาส่องดูเป็นเชื้อราในหู ทั้งสองข้าง เขาฉายไอ้นั่นให้ดูนะ มันจะเป็นแดงๆอยู่ข้างในเป็นสีขุ่นๆ ทั้งสองหู วันนี้ก็เลยมาหาหมอที่ ในเมืองในโคราชคลินิกนั่นแหละ
คลินิก
คลินิก
เขาจะส่งมามหาราชนี่แหละแต่วันที่ 24
เขาจะส่งมหาราชวันที่ 24นี่แหละหมอนัด โรงพยาบาลสูงเนิน ก็เลยลองมาเป่าดูแล้วก็จะไปหาหมอโรงพยาบาลอีก วันที่24ที่เขาจะส่งมามหาราชนี่ หูอื้อจ้ะ หูข้างเนี้ยไม่ มันเหมือนลมออกหูน่ะเนาะโอ้ อย่างเงี้ย ก็เป็นมานานแล้วแหละ ก็นึกว่าบางคนก็บอกว่าเราจะ หมดประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยว่าจะหายเดี๋ยวก็หาย มันก็ไม่หายทีก็รอรอรอมาก็ไม่หาย ไปไปมาเป็นปี พอดีมาหาหมอวันก่อนนั้น หมอ บอกว่า หูไม่ได้ยินข้างนั้นมัน90แล้วเขาว่าอย่างเงี้ย
90%
พอดีน้องสาวก็ชวนมา ว่าลองไปหาพ่อ ให้ ท่านเป่าดูว่า เผื่อมันหายก็ว่าอย่างนี้เนาะก็เลยมา แต่ว่ามือจะกลางนอนกลางคืนเนี่ยมันชาบางทีขับมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยมันชา ก็เลย
แล้วพอมาเป่าแล้วเป็นยังไง
มันก็ดีอยู่ค่ะมันก็ได้ยิน อยู่
หมายถึงได้ยินชัดกว่าเดิม
ชัดกว่าเดิม หน่อย แต่ก่อนเขาทำอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ได้ยินแบบหูข้างเนี่ยไม่ได้ยินแต่เดี๋ยวนี้ พ่อตบมือก็ได้ยินอยู่ แต่ว่าก็ยังไม่นั่นเท่าไหร่หรอก จ้ะแต่ได้ยิน